สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยคุยไม่ค่อยคิดถึงมันเท่าไหร่ ก็คืออำนาจ อำนาจ ในชีวิตของเราเนี่ย มัน มีหลากหลายรูปแบบมาก และอำนาจก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่ หล่อหลอม ปลุกปั้นหรือปั้น ชีวิตเราเนี่ย ให้เป็นไปในแบบต่างๆ การใช้อำนาจเหนือ เราตั้งแต่เด็ก เป็นต้นมา ก็จะทำให้หลายๆคนเติบโตขึ้นมา เต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ เต็มไปด้วยความไม่กล้าตัดสินใจ เต็มไปด้วยความลังเล นั่นก็เพราะว่าการใช้อำนาจ ไม่ถูกทาง และการใช้อำนาจที่ถูกทางก็จะทำให้คนบางคนเนี่ย เติบโตขึ้นมา มีความกล้าหาญมี ความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีความ ภาคภูมิใจในตัวเองสูงมีความขยันมีความอดทนมี อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งบุคลิกของแต่ละคนเนี่ยเติบโตมาจาก การที่ พ่อแม่ใช้อำนาจกับลูกอย่างไร ในขณะเดียวกัน ประชาชนในประเทศต่างๆในที่ต่างๆจะมีชีวิตที่ดีมีความกล้าหาญอยู่ดีกินดี ก็ขึ้นอยู่กับการใช้อำนาจของภาครัฐด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเรื่องอำนาจจึงเป็นเรื่องที่อยู่ใน ชีวิตของเราทั้งหมดเลย การที่เราเข้าใจอำนาจ ทำให้เรารู้จักตัวเองได้ดีขึ้น ทำให้เรามองเห็นอนาคต ของ ตัวเองหรือลูกหลานได้ดีขึ้น จึงจำเป็นมาก ที่เราควรจะเข้าใจถึงที่มาของอำนาจ อำนาจมันมาจากไหน มันมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะคนที่กำลังจะมีลูก พอดีผมได้ ดูหนังสือของพี่อวยพรเขื่อนแก้ว เป็นหนังสือที่ พูดถึงเรื่องอำนาจน่าสนใจมาก และก็เป็นสิ่งที่ ผมเห็นว่าเราน่าจะกลับมา คำนึงถึงเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่งพี่อวยพรได้พูดถึงเรื่องอำนาจออกเป็น แบ่งอำนาจที่มาของอำนาจออกเป็น3อย่าง อย่างแรกก็คืออำนาจเหนือ อำนาจที่อยู่เหนือเรา อำนาจเหนือ ก็คืออำนาจที่ คนอยู่รอบๆเราเนี่ยใช้กับเรา ซึ่งอำนาจที่เหนือ ตัวเราเนี่ย ที่ใช้เหนือเราเนี่ย มันก็มาจากหลายสาเหตุ มาจากอายุ มากกว่าอายุน้อยกว่า มาจาก ผิวพรรณมาจากเพศ ที่แตกต่างกันผู้ชาย กับผู้หญิง เพศที่สามกับเป็นผู้ชายผู้หญิง มาจากการศึกษามาจากสีผิว มาจากฐานะการเงินมาจากตำแหน่งหน้าที่มาจากประสบการณ์มาจากอะไรต่างๆเยอะแยะเลย นี่คืออำนาจเหนือที่ คนใช้ เหนือเรา อย่างครูเนี่ยก็จะมีอำนาจของความเป็นครู เป็นคนที่เรียนมาเป็นครูหน้าที่ของครูก็คือดูแลเรา แล้วก็สั่งสอนเรา นั่นคืออำนาจเหนือ พ่อแม่ ก็ใช้อำนาจเหนือเราเพราะเป็นพ่อแม่ของเรา เป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วก็พ่อแม่ก็ ใช้อำนาจเหนือในฐานะที่เป็นคนมีอายุมากมีประสบการณ์มาก เจ้านายมีอำนาจเหนือลูกน้อง คนที่เรียน สูงก็จะมีอำนาจเหนือคนที่เรียนต่ำ ก็จะทำให้ตัวเอง รู้สึกว่า เรารู้มากกว่าคนอื่นเขาจะต้องฟังเรา คนที่มีเงินมากคนที่มีรายได้มากก็จะมีอำนาจเหนือคนที่มีรายได้น้อย คนที่มีตำแหน่งสูงก็จะมีอำนาจเหนือคนที่มีตำแหน่งต่ำ สีผิว คนผิวขาวก็จะดู ดีกว่ามีภาษีมากกว่าคนที่มีผิวคล้ำ อะไรทำนองเนี้ยนี่คือที่มาของอำนาจเหนือ อำนาจเหนือเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีอยู่ทั่วๆไปในชีวิตปกติของเรา เราควรจะเข้าใจ อำนาจนี้ให้ดีว่า อำนาจเหนือคือสิ่งที่เราใช้อยู่เป็นปกติในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนอำนาจที่สองคืออำนาจร่วม อำนาจร่วมคือการใช้อำนาจร่วมกัน ระหว่าง คนสองกลุ่มระหว่างพ่อแม่กับลูก ระหว่าง ข้าราชการกับประชาชน ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องระหว่างนักการเมืองกับประชาชน นี่คือการคุยกันอำนาจร่วมเนี่ยจะเกิดจากการที่เรามาคุยกัน ตกลงร่วมกัน เห็นร่วมกัน ไม่ตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวอันนี้คืออำนาจร่วม ส่วนอำนาจที่สามก็คืออำนาจภายใน อำนาจภายในคืออำนาจที่เรามีอยู่ภายในตัวของเราเช่นความอดทนความขยัน การมีทักษะอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวเรา การมีจิตใจที่ ดีงาม การ มีพรสวรรค์อะไรสักอย่างในตัวเรา การมี ความตั้งใจมั่น การมีทักษะพิเศษที่คนอื่นไม่มี อันนี้คืออำนาจภายใน ในตัวเรา การรู้จักที่มาของอำนาจเนี่ย มันทำให้เรา เริ่มมองเห็น ตัวเองมากขึ้นว่าการที่ เราเติบโตมาในสภาวะที่คนรอบข้างใช้อำนาจเหนือตลอดเนี่ย ผลกระทบที่ตามมาก็คือเราจะเป็นคนที่กลัว ไม่กล้า ไม่มีความมั่นใจในตัวเองรู้สึกด้อย และก็จะ ไม่กล้าตัดสินใจ ยอมจำนนเป็นส่วนมากซึ่งอันนี้ผมเห็นชัดในตัวเองมากว่า ผมเติบโตมาในสังคมที่ถูกหล่อเลี้ยงมาด้วยอำนาจที่เหนือกว่าเสมอ ดังนั้นผมจึง มีความ ด้อยรู้สึกด้อยสูง มีความรู้สึกว่า ไม่กล้า มากทีเดียว ชีวิตก็เลยไม่ไปไหนมาไหนเพราะเติบโตมาใน สังคมที่ใช้อำนาจเหนือ อำนาจเหนือเนี่ย คนมักจะใช้ในนามของคำว่าความรัก การช่วยเหลือ อย่างพ่อแม่เนี่ย ตีลูกเพราะรักลูกอันนี้คือการใช้อำนาจเหนือ การ ที่เราห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนั่นห้ามนี่โดยไม่ให้เราซึ่งเป็นเด็กเนี่ยร่วมในการตัดสินใจด้วยว่าทำไมจึงห้ามไปห้ามทำ อันนี้ คือการใช้อำนาจเหนือซึ่งการใช้อำนาจเหนือแบบเนี้ย มันฆ่าจินตนาการของคนสูงมาก ทำให้คนขาดจินตนาการ ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำเพราะทุกอย่างถูกครอบงำทั้งหมด อำนาจเหนือทำให้เกิดการครอบงำถ้าเป็นภาครัฐบาลที่ใช้อำนาจเหนือมากๆเนี่ย ประชาชนก็จะงอมืองอตีน กลัว แล้วก็ยอมจำนน ไม่พยายามที่จะดิ้นรนต่อสู้ รอความช่วยเหลือรอการอุปถัมภ์ ค้ำชู รอ งบประมาณอะไรต่างๆที่จะมาช่วยเราตลอดไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเอง เด็กๆที่เติบโตมากับอำนาจเหนือ ก็จะเป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรเลย รอให้พ่อแม่ตัดสินใจให้ รอขอเงินพ่อแม่ รอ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  นี่คือ ผลกระทบที่เราเติบโตมาจากสังคมที่ใช้อำนาจเหนือ ตัวเรา แต่ถ้าหากว่าเราใช้อำนาจร่วมกันเนี่ยอย่างพ่อแม่ ที่เลี้ยงลูกมาคุยกันตลอดไม่ตัดสินใจเองไม่ใช้อำนาจของความเป็นพ่อแม่ บังคับให้ลูกทำสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่จะคุยกับลูกเสมอว่าลูกเนี่ยเขามีคอร์ส ดูดาว ที่ ภูเขาอยากไปดูกับเขาไหม ดูดาวเนี่ยมันดียังไง มันทำให้เรารู้จักดาวเวลาเราไม่มีเข็มทิศไม่มี นาฬิกาเนี่ยเราดูดาวเราจะบอกเวลาได้บอกทิศทางได้ ในยามฉุกเฉินอันนี้เป็นภูมิปัญญาที่เก่าแก่ของมนุษย์มากถ้าเราอธิบายไปอย่างเงี้ยและลูกเราสนใจอยากไปก็คือไป แต่เราจะไม่บังคับให้ลูกไปถ้าลูกไม่อยากไปลูกไม่สนใจเลย นี่คือการที่เราคุยกันตกลงกันนี่คือการใช้อำนาจร่วม ทีนี้ถ้าลูก อยากเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็ไม่ชอบคิดว่าเล่นฟุตบอลมัน ไม่ได้อะไรทำให้เรียนไม่เก่งเสียเวลาเรียนไม่อยากให้ลูกไปเรียนฟุตบอล เราก็ห้ามไม่ให้ลูกไปหรือไม่ให้เงินลูกไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือการใช้อำนาจเหนือโดยไม่คุยกันว่าทำไมลูกจึงอยากไป ทำไมเราจึงไม่อยากให้ลูกไปมันควรจะมีการคุยกันตัดสินใจร่วมกันนี่คืออำนาจร่วม การที่เราใช้อำนาจร่วมเนี่ย มันจะทำให้เด็กเติบโตมามีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูง ตัดสินใจได้ ดี มีเหตุมีผล เสมอ ถ้าเด็กเติบโตมาในสังคมที่ ใช้อำนาจร่วม เด็กจะพึ่งตนเองได้เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้เด็กจะมีจริยธรรมและคุณธรรมที่ดีงาม โดยที่ไม่ต้องสอน อันนี้คือสิ่งที่ เราเห็นตัวอย่างมาหลายๆที่ฉะนั้นการใช้อำนาจร่วม จึงเป็นหัวใจสำคัญมากในการเลี้ยงเด็ก ในการ ใช้ชีวิตจริงทั้งหมดเลย ถ้าเราจะมีลูกสักคนหนึ่ง ถ้าเรา ฝึกที่จะเรียนรู้การใช้อำนาจร่วมเนี่ย ลูกเราจะง่ายมากสบายมาก และลูกจะพึ่งตนเองมากกว่ารอพึ่งพ่อแม่ ลูกจะมีเหตุมีผลมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ ผมเห็นว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก การใช้อำนาจร่วมเนี่ยมันจะไม่เป็นภาระ ลูกจะไม่เป็นภาระของพ่อแม่พ่อแม่ก็จะไม่เป็นภาระของลูกเพราะต่างคนต่าง ใช้เหตุผล ในการตัดสินใจร่วมกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ ควรจะเกิดขึ้นในโลกของเราให้มากที่สุดแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเพราะครอบครัวหรือว่าคนส่วนมาก คุ้นเคยกับการใช้อำนาจเหนือ เราเติบโตมากับการใช้อำนาจเหนือจนคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราอาบน้ำร้อนมาก่อนเราจะต้องตัดสินใจแทนเขานี่คือ พฤติกรรมของการใช้อำนาจเหนือ และมันก็ทำให้ลูกทำให้คนใต้บังคับบัญชาทำให้คนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย ไม่ได้เติบโต จินตนาการถูกทำลาย ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เท่าที่ควร เนี่ย และก็ การใช้ อำนาจร่วมเนี่ย จะทำให้เด็ก สร้างอำนาจภายในขึ้นมา จะทำให้คนที่อยู่กับเราเนี่ย พัฒนาอำนาจภายในได้มากขึ้น เพราะ เขาจะได้เป็นตัวของตัวเองอำนาจภายในเกิดจากการได้เป็นตัวของตัวเอง อย่างเด็กคนหนึ่งที่ชอบวาดภาพอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่เขาชอบ แต่ถ้าเราใช้อำนาจเหนือโอ๊ยไปวาดภาพทำไมลูก ศิลปินส่วนมากเนี่ย อดอยากขาดแคลนนะมีน้อยมากที่ประสบผลสำเร็จ มันอยู่ไม่ได้เลี้ยงตัวเองไม่ได้จริงเราก็ไปกีดกันลูกไม่ให้ลูกทำศิลปะ แต่นั้นลูกก็จะขาดโอกาสที่จะ พัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาอำนาจภายในของตัวเอง หลายๆอย่าง เราก็จะตัดสินด้วยวิธีคิดที่คับแคบและล้าหลังของเรา เอาความคิดคับแคบล้าหลังเนี่ยไปตัดสินอนาคตของลูก ของเด็ก หรืออนาคตของประชาชนทั่วๆไป ในสายตาของภาครัฐ อันนี้ก็คือการใช้อำนาจ เหนือ ไปครอบงำด้วยคำว่าหวังดี เจตนาดี แต่มันไปฆ่าเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไปฆ่าจินตนาการไปฆ่าการเติบโตของเขายุติการเติบโตของเขาอย่างสิ้นเชิง ดังนั้น การรู้จักเรื่องอำนาจ มันจะทำให้เราเข้าใจโครงสร้างของสังคมในปัจจุบันว่า ความรุนแรงต่างๆที่มีในครอบครัวในสังคมในประเทศชาติเนี่ย สาเหตุหลักๆเกิดจากการใช้อำนาจเหนือมากเกินไป เราไม่ใช้อำนาจร่วม เท่าที่ควรหรือน้อยเกินไปนั่นเอง บางครอบครัว แทบจะไม่รู้จักคำว่าอำนาจร่วมเลย บางประเทศก็จะไม่มีอำนาจร่วมเช่นกัน มีแต่การผูกขาด อันนี้คือสิ่งที่ ผมว่ามันควรจะเป็นวิชาที่จะต้องเรียน ในโรงเรียนตั้งแต่ชั้น ประถมมัธยมเป็นต้นไปเรียนเรื่องอำนาจ อันนี้คือสิ่งที่ควรเรียนมาก แต่วันนี้เราไปเห็นวิชาของเด็กว่าวิชาต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน เด็กชั้นป.2 มีวิชาต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน มันตลกมากเลยอะทำไมเราไปเรียนเรื่องการทุจริตต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแต่ทำไมเราไม่เรียนเรื่อง ต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชัน ก็คือการใช้อำนาจเหนือนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ น่าเศร้า ที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการเรียนรู้เรื่องอำนาจ ผู้หญิง จำนวนมาก ถูกผู้ชายกดขี่ทุบตีทำร้าย เพราะใช้อำนาจเหนือ ผู้หญิงก็ถูก สอนให้เติบโตมากับอำนาจเหนือ ก็ยอมจำนน ไม่ยอม หนีไม่ยอมแก้ปัญหายอมจำนนยอมทนกับมัน ยอมให้เขาทุบตียอมให้เขาเอาเปรียบ อันนี้คือสิ่งที่ เป็นผลกระทบ ซึ่งเราเห็นทั่วไปเลย เราจะเห็นการเอารัดเอาเปรียบของผู้ชายผู้หญิงกับคนทั่วไปกับเพศที่สามกับผู้ใหญ่กับเด็กข้าราชการกับประชาชนนักการเมืองกับประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นการเอารัดเอาเปรียบการกดขี่ข่มเหงสูงมาก เพราะเราไม่เรียนรู้เรื่อง อำนาจ เรื่องที่มาของอำนาจนั่นเอง และพอเราเติบโตมาแบบนี้เราก็จะส่งต่อ การใช้อำนาจเหนือไปให้คนรุ่นต่อต่อไปต่อไปต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุดดังนั้นชีวิตก็จะมีแต่ความร้อนรนมีแต่ความรุนแรงมีแต่ความก้าวร้าวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การมาเรียนรู้เรื่องอำนาจเหนือ อำนาจร่วม และอำนาจภายใน มันทำให้เราได้ รู้จักว่าเราจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตอย่างไร เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร อันนี้ผมก็ เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ พี่อวยพรเขื่อนแก้วซึ่งเป็น คนที่ทำกิจกรรมกับผู้หญิงมาตลอด เป็นการใช้การภาวนาเพื่อ สันติ ในการแก้ปัญหาของผู้หญิงมากมาย และก็เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ขอบคุณ พี่อวยพรเขื่อนแก้วซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง IWP International Women for Peace and Justice ซึ่งเป็นองค์กรเล็กๆที่ฝึกอบรมช่วยเหลือคนที่ถูก อำนาจเหนือ ทำร้ายมาทั้งชีวิต ให้รู้สึกตัวแล้วก็ตื่นตัวขึ้นมา พี่อวยพรได้เขียนหนังสือ เล่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าการเลี้ยงลูกให้ทันยุคสมัย ซึ่งหนังสือเล่มนี้ ผม อ่านแล้วก็ชอบมาก ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็เล่าในบทที่หนึ่งเรื่องอำนาจที่มาของอำนาจ และก็ วันต่อไปผมจะเล่าบทที่2ต่อไปสำหรับคนที่ไม่อยากอ่านหนังสือแต่ใครอยากได้หนังสือเนี่ยให้ติดต่อ ตามที่อยู่ที่ผมจะให้ไว้ท้ายคลิปนี้สามารถ สั่งซื้อได้หรือติดต่อซื้อได้โดยตรงเลยก็เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับ คนที่ มีลูก กำลังมีลูก เราจะให้ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นตัวของเขาเอง มีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้หรืออยากให้ลูก ต้องติดเราตลอดพึ่งพาเราตลอดรอขูดรีดรอ เอาจากเราตลอด จนตายอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากครับ